นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยานิทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเค เหล่าภูตทั้งหลาย ทั้งที่อยู่ณภาคพื้นก็ดี ทั้งที่อยู่ในอากาศก็ดี ที่มาชุมนุมกันอยู่ณสถานที่นี้ก็ดี สัพเพวะภูตาสุมานาภวันตุ ขอหมู่ภูตทั้งปวงนั้น จงเป็นผู้มีใจดีเถิด อาโทปีสักกาจสุนันตุภาสิตัง และเชิญฟังคำสดุดีพระรัตนตรัย อันข้าพเจ้ากล่าว โดยเคารพเถิด ตัสสมาหิภูตานิสาเมธาสเพ ดูก่อนภูตทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล ท่านทั้งหลายทั้งปวงจงฟังข้าพเจ้า เมตตังกโรธมานุสิยาปชายะ ขอท่านทั้งหลาย จงกระทำเมตตาจิต ในประชาชาวมนุษย์เถิด ทิวาจารัตโตจหรันติเยภาลิง ซึ่งเขาทั้งหลาย ทำเทวตาพลีอยู่ ทั้งกลางวันกลางคืน ตัสสมาหิเนรัคทะอัปปมัตตา เพราะเหตุนั้นแล ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่ประมาท ช่วยคุ้มครองรักษาเขาเหล่านั้นด้วยเถิด ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา ทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้ หรือในโลกอื่น สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง หรือรัตนะอันใดอันสูงค่า ในสวงสวรรค์ นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ ทรัพย์หรือรัตนะนั้นๆที่จะเสมอด้วยพระตถาคตเจ้าไม่มีเลย อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง ข้อนี้จัดเป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระพุทธเจ้า Etena saccena suvatthi hotu. ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā Sakyamunī samāhito. พระศากยมุนีเจ้า ทรงมีพระหทัยดำรงมั่น ได้บรรลุธรรมอันใด เป็นที่สิ้นกิเลส เป็นที่สิ้นราคะ เป็นอมตะอย่างแท้จริง Na tena dhammena samatthi kiñci. สิ่งใดๆ ที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นย่อมไม่มี Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ. ข้อนี้จัดเป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระธรรม Etena saccena suvatthi hotu. ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ. พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ทรงสรรเสริญสมาธิว่าเป็นธรรมอันสะอาด Samādhimānantarikaññamāhu. บัณฑิตทั้งหลาย กล่าวว่าสมาธิเป็นคุณธรรมอันให้ผลโดยลำดับสม่ำเสมอ Samādhinā tena samo na vijjati. คุณธรรมอื่นที่เสมอด้วยสมาธินั้นย่อมไม่มี Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ. ข้อนี้จัดเป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระธรรม Etena saccena suvatthi hotu. ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā. บุคคลเหล่าใด นับเรียงองค์ได้เป็นแปด Cattāri etāni yugāni honti. นับเป็นคู่ได้สี่คู่ อันสัตตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว Te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā. บุคคลเหล่านั้นเป็นสาวกของพระสุคตเจ้า เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน Etesu dinnāni mahapphalāni. ทานทั้งหลายที่บุคคลถวายในท่านเหล่านั้น ย่อมมีผลเป็นอันมาก Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. ข้อนี้จัดเป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระสงฆ์ Etena saccena suvatthi hotu. ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi. บุคคลทั้งหลายเหล่าใด ประกอบความเพียรอย่างดี ดำเนินไปในศาสนาของพระโคดมเจ้าด้วยใจอันมั่นคง Te pattipattā amataṃ vigayha. บุคคลทั้งหลายเหล่านั้น หน่วงเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ ได้บรรลุคุณอันควรบรรลุ คือพระอรหัตผลแล้ว Laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. จึงได้เสวยอมตรส คือความสงบเย็นจากความเร่าร้อนทั้งปวง Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. แม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระสงฆ์ Etena saccena suvatthi hotu. ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีเถิด Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo. เสาเขื่อนที่ฝังลงดินอย่างมั่นคงแล้ว ลมทั้งสี่ทิศไม่พึงทำให้หวั่นไหวได้ฉันใด Tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. เราตถาคตกล่าวว่า สัตตบุรุษผู้หยั่งเห็นอริยสัจธรรม ก็มีอุปมาฉันนั้นนั่นแล Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. แม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระสงฆ์ Etena saccena suvatthi hotu. ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงบังเกิดมีเถิด Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni. บุคคลเหล่าใด กระทำอริยสัจธรรมทั้งหลาย ที่พระบรมศาสดา ผู้มีปัญญาอันลึกซึ้ง ทรงแสดงดีแล้วให้แจ่มแจ้งแก่ตนได้ Kiñcāpi te honti bhusappamattā. บุคคลเหล่านั้น ถึงจะยังเป็นผู้ประมาทอยู่มาก Na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. แต่ท่านก็ย่อมไม่ถือเอาซึ่งภพที่แปด คือเกิดอีกอย่างมากเจ็ดชาติ Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. แม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระสงฆ์ Etena saccena suvatthi hotu. ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงบังเกิดมีเถิด Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti. พระโสดาบัน ทรงละสังโยชน์สามประการได้แล้ว เพราะความถึงพร้อมแห่งญาณทัสนะ Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. สังโยชน์ทั้งสามประการ ซึ่งเป็นกิเลส เครื่องผูกสัตว์ไว้ในภพคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา และสีลัพพตปรามาส Catūhapāyehi ca vippamutto. อนึ่ง พระโสดาบัน เป็นผู้พ้นได้แล้วจากอบายภูมิทั้งสี่ Cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. ทั้งที่มิอาจที่จะทำอภิฐาน คือฐานะอันหนักหกประการ อันตริยกรรมห้าและการเข้ารีต Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. แม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระสงฆ์ Etena saccena suvatthi hotu. ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงบังเกิดมีเถิด Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā. พระโสดาบันนั้น ยังทำความผิดเล็กน้อยทางกาย ทางวาจา หรือทางใจอยู่บ้างก็จริง Abhabbo so tassa paṭicchadāya. แต่เมื่อทำแล้ว ท่านเปิดเผยไม่ปกปิดความผิดนั้นไว้ Abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. ความที่บุคคลเข้าถึงกระแสพระนิพพานแล้ว เป็นผู้ไม่ปกปิดความผิดไว้นี้ อันเราตถาคตกล่าวแล้ว Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. แม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระสงฆ์ Etena saccena suvatthi hotu. ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงบังเกิดมีเถิด Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe. พุ่มไม้ในป่าแตกยอดในเดือนคิมหันต์ แห่งคิมหันต์ฤดูฉันใด Tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi. พระตถาคตเจ้าได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ Nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. ซึ่งเป็นหนทางให้ถึงพระนิพพาน เพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลายก็มีอุปมาฉันนั้น Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ. แม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระพุทธเจ้า Etena saccena suvatthi hotu. ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงบังเกิดมีเถิด Varo varaññū varado varāharo.
พระตถาคตเจ้า ทรงเป็นผู้ประเสริฐ ทรงเป็นผู้รู้ธรรมอันประเสริฐ ทรงเป็นผู้ให้ธรรมอันประเสริฐ ทรงเป็นผู้นำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐ Anuttaro dhammavaraṃ adesayi. ทรงเป็นผู้ไม่มีใครยิ่งกว่า ได้ทรงแสดงธรรมแล้วซึ่งพระธรรมอันประเสริฐ Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ. แม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระพุทธเจ้า Etena saccena suvatthi hotu. ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงบังเกิดมีเถิด Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ. กรรมเก่าของพระอริยบุคคลเหล่าใดสิ้นแล้ว กรรมสมภพใหม่ย่อมไม่มี Virattacittāyatike bhavasmiṃ. พระอริยบุคคลเหล่าใด มีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไป Te khīṇabījā aviruḷhichandā. พระอรหันต์เหล่านั้น มีพืชคือวิญญาณสิ้นไปแล้ว ไม่มีความพอใจที่จะเกิดอีกต่อไป Nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. เป็นผู้มีปัญญา ย่อมนิพพานเหมือนดั่งดวงประทีปที่ดับไปฉะนั้น Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. แม้ข้อนี้ก็เป็นรัตนคุณอันสูงส่งในพระสงฆ์ Etena saccena suvatthi hotu. ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดี จงบังเกิดมีเถิด Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe. เหล่าภูตทั้งหลาย ทั้งที่อยู่ ณ ภาคพื้นก็ดี ทั้งที่อยู่ในอากาศก็ดี ที่มาชุมนุมกันอยู่ ณ สถานที่นี้ก็ดี Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. เราทั้งหลาย จงนมัสการพระพุทธเจ้าผู้มาแล้ว อันเทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอความสุขสวัสดีจงมีเถิด Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe. เหล่าภูตทั้งหลาย ทั้งที่อยู่ ณ ภาคพื้นก็ดี ทั้งที่อยู่ในอากาศก็ดี ที่มาชุมนุมกันอยู่ ณ สถานที่นี้ก็ดี Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. เราทั้งหลายจงนมัสการพระธรรมอันมาแล้ว อันเทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอความสุขสวัสดีจงมีเถิด Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe. เหล่าภูตทั้งหลาย ทั้งที่อยู่ ณ ภาคพื้นก็ดี ทั้งที่อยู่ในอากาศก็ดี ที่มาชุมนุมกันอยู่ ณ สถานที่นี้ก็ดี Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. เราทั้งหลายจงนมัสการพระสงฆ์ผู้มาแล้ว อันเทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอความสุขสวัสดีจงมีเถิด สาธุ